คลิปนี้นะครับ จะมารีวิวการทดสอบคอยล์จุดระเบิด ของ รถยนต์นะครับ K20A นะครับ แค่รีวิวการทดสอบเฉยๆนะครับ ว่ามัน ใส่แล้วมันทำงานด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นคอยล์ K20 นะครับ คอยล์ของ เครื่องยนต์บล็อก K20A นะครับ จะเห็นได้ว่ามัน ยาวกว่า คอยล์ ของรถยนต์ Honda Civic FB บล็อก R18Z นะครับ ยาวกว่ากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมเสียบเข้าไป มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จะลองทดสอบ นะครับว่า มันเครื่องยนต์จะทำงานหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ลองเสียบ ดูนะครับ ถ้า แค่เป็นการทดสอบดูเฉยๆนะครับ ว่าเครื่องยนต์จะทำงานหรือเปล่านะครับ ลองใส่ดูนะครับ ใส่ด้วยกัน ก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันยาวกว่านะครับ ต้องแปลงนะครับ ต้องหาน็อตยาวๆมาใส่นะครับ ถ้าจะใส่ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ แสดงว่า ทำเครื่องทำงานนะครับ แสดงว่าใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ต้องหาน็อต ยาวๆมาใส่นะครับ เป็นอันว่าคอยล์ K20A นะครับ ใส่กับ ไอ เครื่องยนต์บล็อก R18Z นะครับ ได้นะครับ แต่ต้องมีตัวแปลงนะครับ หรือไม่ก็ หาน็อต เบอร์ 10นี่แบบนี้นะครับ ยาวๆนะครับ ก็ ถ้าจะใส่ก็ใส่ได้นะครับ แต่คลิปนี้เป็นการทดสอบว่า เครื่องยนต์ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ถ้ามีตัวแปลงก็แสดงว่าใส่ได้นะครับ แบบนี้ครับ หรือไม่ก็แค่หาน็อตยาวๆมาใส่นะครับ